สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Age of History 3 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในรอบที่แล้วเนี่ยที่ผมเล่นไปเนี่ยมันเล่นบอทง่ายไปหน่อยมั้งแล้วรอบนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นแบบยากๆให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ ปีที่ผมจะมาเล่นปีนี้น่าจะเป็นประมาณปีสัก119 1 1440แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวขอปรับไอ้นี่นิดนึงนะครับ เอาเป็นความยากนี่ระดับยากไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เรียกพันธมิตรที่อยู่ใต้อำนาจด้วยนะครับแล้วก็เปิดนี้ไว้นิดนึง ความก้าวร้าวของบอทเนี่ย คือเขาเต็มระดับ1,000 ผมปรับไปสัก100เลยแล้วกันอ่ะ เพื่อยากๆนะครับนี่ อันนี้ก็คือประเทศอยุธยาณปัจจุบันนะครับในสมัยนั้นนะมันจริงๆเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมอดมันเข้าไม่ได้มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราเป็นระบบราชาธิปไตยอยู่นะครับ แล้วก็ศาสนาของเราเนี่ยเป็นศาสนาเถรวาทนะครับ ที่ดินทำกินหรือจังหวัดของเราเนี่ยอยู่ที่26ประชากรประชากรน้อยมากเลย 300,000เองเหรอ แล้วก็มีเศรษฐกิจอยู่ระดับ 89 นะครับ แล้วก็ ระดับเทคโนโลยีอยู่แค่ 20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบข้างกันสักนิดนึงว่ารอบข้างเราในเทคโนโลยีมันก็ 20 เหมือนกันหมดนะ โอเค ก็เดี๋ยวเริ่มมาเนี่ยเรามาตั้งสตูลก่อนเลยแล้วกันบรูไนไปก่อนเลยครับ คนแรก โอเค ไดเวียดไป แล้วก็อะไรอันนึงดีอ่ะล้านช้างแล้วกันอ่ะแต่กัมพูชานี่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอเค รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเล่นยากมากๆนะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะยากสักแค่ไหน นะเริ่มมาเนี่ยเดี๋ยวมีอะไรให้ทำบ้างมีภารกิจที่สามารถทำได้ปลดล็อกอ่ะรับไปก่อนเลยแล้วกันครับ แล้วก็คะแนน ผมจะเอาเป็นการขยายเอ้ยมันอัปเดตใหม่มานี่หว่าเนี่ย โอ้มีเต็มเลย โอ้อัปเดตใหม่มานะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้กฎระเบียบ อันนี้การปล้นสะดมเราไม่เอานะครับ อันนี้เอาเป็นอะไรดีอ่ะขวัญกำลังใจกองทัพเหรอ เอาเป็นความเอ้ยมีความคว้างแนวรบด้วย บวกความคว้างแนวรบไปก่อนแล้วกันอ่ะบวกไปเลยแล้วกันโอเค เหลือ2ไม่มีที่ปรึกษาเงินเรายังพอมีอยู่นะครับนั่นก็ใส่ที่ปรึกษาไปก่อนเลยเอ้ยอยุธยานี่มันได้อิทธิพลมาจากชาวจีนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ก็เปิดไว้อ่ะ ใส่ไปก่อนแล้วกันครับโหเงินเริ่มต้นบวกน้อยมากอ่ะเงินไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องหาพันธมิตรไว้สักหน่อยนะครับ ใครดีอ่ะพันธมิตรเอาอังวะดีไหมอังวะนี่ก็น่าสนใจนะอังวะมีกองทัพอยู่ที่ 8.5 เรามีกองทัพอยู่ที่10เฮ้ย 8.5 ก็โอเคนะ เอ้ยผม เฮ้ยผมประกาศผิดว่ะ ผมน่าจะไปเอาไอ้นี่มาเป็นพันธมิตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองต้ามิงดูแล้วกันว่าเราจะพอได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราไปอังไว้คนหนึ่งแล้วกันอ่ะ ลองดูซิว่าจะได้ไหมผมว่าเขาน่าจะรับนะ เพราะว่าเขาน่าจะยอมเราได้ง่ายๆคิดว่า อยุธยาเริ่มต้นในกองทัพน้อยมากเลยแล้วก็ผมเปิดโหมดไอ้นี่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีพันธมิตรไหมไม่มีพันธมิตรนะเดี๋ยวเราอาจจะลองตีประเทศนี้ดูนะครับ สุโขทัยเดี๋ยวรวมสุโขทัยเข้ามาให้มันเป็นของเราก่อน โอเคเดี๋ยวตัดก่อนแล้วกันครับผมตัดเลย โอเคผมก็ไปนั่งปั๊มมาได้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าเราสามารถนี้ได้ไหมเฮ้ย แต่สร้างพันธมิตรไม่ได้เขามีพันธมิตรอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราสามารถสนธิสัญญาป้องกันระหว่างประเทศกับหมิงได้นะครับอ่ะขอไปเลยก็คือถ้าใครมาตีเราเนี่ยมันจะลบกับหมิงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มมากอ่ะต่อไปก็คือการประกาศสงครามเดี๋ยวดูซิพันธมิตรมึงเป็นใคร พันธมิตรของมึงคือใครอ่ะอุ้ยทหารมีเท่าไหร่ผมไปปั๊มทหารเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลดความสัมพันธ์มันลงเลยแล้วกัน โอเคแล้วเราก็ประกาศสงครามครับไปลองดูซิว่าไหวป่ะ บุกเข้าเมืองหลวง ไหวอยู่มั้ง เฮ้ยแป๊บเดียวจบเลยโอเคนั้นขอความต้องการก่อนเลย
เด็กๆไปน้อง
โอเค เฮ้ยง่ายเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวปรับเศรษฐกิจโอ้โหดูเงินผมซะก่อนแทบไม่เหลืออยู่แล้วเงิน เดี๋ยวต้องมาเน้นเศรษฐกิจแล้วก็เน้นอะไรอีกนิดนึงนะครับอุ้ยแต่ล้านช้างตอนนี้โดนบุกอยู่แล้วก็กัมพูชามีกองทัพอยู่ที่11เรามีกองทัพอยู่ที่20มีพันธมิตรเป็นใครอ่ะเฮ้ยไม่มีพันธมิตรด้วยกำลังทำสงครามด้วยงั้นขอโอกาสนี้ประกาศสงครามเลยแล้วกันครับไปบุกเข้าไปเลย
Yeah, boy.
ไปครับยึดเลย เฮ้ยมานี่ยกมาแล้วยกมาแล้วตีเรียบร้อย เฮ้ยถ้าเราได้กัมพูชามาแบบง่ายๆนี่ผมบอกเลยเขาพระวิหารนี่เป็นของเรานะเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะง่ายอยู่เหมือนจะง่ายอยู่เหมือนจะง่ายอยู่ โอเค ด้านล่าง91แล้วเอ้ยอันนี้ขอเมืองหลวงผม เดี๋ยวลองดูซิว่าเราได้อะไรจากกัมพูชาบ้าง ขอหมดเลยได้ปะเฮ้ยขอหมดเลยไม่ได้เหรองั้น เอาแบบที่ต้องการแล้วกันก็คือเอาแดนนี้ไปก่อนแล้วก็แดนนี้มานิดนึงทีละนิดทีละหน่อยอ่ะแบบนี้ อ่ะโอเค คือผมไม่มีเงินแล้วอ่ะ ผมปั๊มทหารเกินไปผมกลัวไงเพราะว่าผมปรับ AI ไว้โหดมากเลยกลัวว่าต้นเกมมันจะบุกผม แต่ศาสนานี่ยังไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปเป็นล้านช้างแล้วกันมีพันธมิตรปะพันธมิตรไม่มีด้วยนะครับเดี๋ยวผมว่าเราตบล้านช้างกันต่อเลยดีกว่าไหมเนี่ยไม่น่าจะเสียเวลาเนี่ย นะล้านช้างกำลังทำสงครามด้วยไปประกาศสงครามเลยแล้วกันครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้กองทัพเราเนี่ยมันกำลังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ากูให้หมดนะครับ อุ้ยอันนี้มีป้อมว่ะนี่ตีช้า แต่เราก็ต้องกันพวกจีนด้วยนะเราต้องแบบ ต้องคอยดูจีนไว้ว่าจีนมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะมองเราเป็นดีหรือจะ ใส่เราก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงอ่ะ เพราะว่าเราก็ต้องกันจีนไว้โอเคกองทัพเรามันตึงกว่าอยู่แล้วเงินไม่มีเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมมาแบ่งกันอย่างนี้อ่ะ ผมขอความต้องการก็คือผมต้องการด้านล่างจังหวัดนี้โอเค เฮ้ยเพิ่มอีกป่ะ เฮ้ยอันนี้จังหวัดนี้ไม่เอาเอาจังหวัดนี้ จังหวัดนี้ เฮ้ยเอาว่ะแป๊บเดียวอยุธยาผมเริ่มยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยแต่เงินไม่มีแล้ว เงินหมด ชิบหายแล้วผมไม่อยากลดกองกำลังทหารว่ะ คือยังไงผมต้องกู้ภาษีก่อนหรือเปล่าอ๋อแล้วตอนนี้ผมกำลังวิจัยเรื่องของอะไรอยู่เนี่ย การศึกษาในพระราชอุปถัมภ์และพระบรมราชาโอ้โหอ่านยากไม่อ่านแล้วกัน เรายังไม่มีพันธมิตรเลยอะแล้วเราไปประกาศสงครามกับไอไดเวียนครับว่ามันเป็นศัตรูเรา แต่ตอนนี้เราขยายได้นี่เราก็ขยายไปก่อนนะผมว่าน่าจะดีนะ เลือกคู่แข่งเอาเป็นอังวะแล้วกันผมก็ไม่รู้จะเอาใครละแล้วก็มรดกผมปลดล็อกอะไรดีอะ การวิจัยเพิ่มไปก่อนแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวขอตัดก่อนแล้วกันเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผม
A few moments later.
นี่ไงพอเรายึดกัมพูชามาได้ใช่ปะมันก็จะมันเฮ้ยเดี๋ยวหมิงขึ้นอะไรอะ การล่มสลายของอารยธรรมหมิงเหรอเฮ้ยหมิงล่มเอ้ากำมีหมิงล่มด้วยยึดเข้โอ้โหแตกมาเป็นก๊กแบบนี้ผมบอกเลยผมไม่ต้องกลัวใครละรวมจีนได้แบบสบายสบายเดี๋ยวนะนี่ครับนี่สามารถสร้างนครวัดได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวลองสร้างไปดูแล้วกันสร้างไปเลยแล้วกันแต่เงินไม่เหลือเลยอ่ะเงินแบบหมดเกลี้ยงตับเลยนี่แล้วก็สร้างไปแล้วนะฮะ ผมจะเก็บด้านซ้ายก่อนหรือเก็บด้านขวาก่อนดีวะผมเก็บด้านขวาก่อนดีกว่า แต่กองทัพผมแม่งน้อยเกินอ่ะเอ้ยไม่ใช่กองทัพเยอะเกินแต่คือเฮ้ยเดี๋ยวสร้างพันธมิตรได้ปะไม่ได้ กองทัพเยอะเกินแต่เงินจะน้อยเกินไม่รู้จะเงินจะไปทำยังไง เดี๋ยวตีอันนี้ก่อนแล้วกันมันมีนี่อยู่ด้วยอ่ะลองตีแต่ผมขยายมาแถบพม่าก่อนดีไหมเนี่ยพม่านี่มันน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวนะ งั้นลบหลู่เหยียดหยามไปก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ประกาศสงครามไปเลยครับมันมีล้านนาเข้ามาช่วยแต่ผมคิดว่า2คนนี้รวมกันไม่น่าจะสู้ผมได้ไปประกาศสงครามยึดไปเลยครับ แล้วก็จริงๆล้านนาเราไม่ต้องไปบุกก็ได้นะเสียทหารฟรีๆครับแต่ก็ไหนๆก็อยู่ใกล้แล้วบุกไปเลยแล้วกัน บุกไปครับ ไล่ตบไปให้หมดแล้วก็ด้านล่างด้วย โอเค แล้วก็เข้าไปยึดเมืองเลยครับ โอเคเราได้มาละ ผมต้องการดินแดนฝั่งนี้แล้วก็แถบด้านล่างนี้ทั้งหมดครับโอเค เงินไม่มีแล้วอ่ะเงินจะหมดอ่ะตายแล้วทำยังไงวะเนี่ย แล้วก็มีคนบอกว่า พี่ในมือถือเนี่ยมันไม่มีแบบฟอร์มอารยธรรมแบบพี่รัฐบาลเนี่ยสามารถฟอร์มเป็นสยามอย่างเงี้ยมันไม่มีนะครับคือคุณต้องเล่นแบบคอมนะครับมันจะมีโหมดให้เล่นอยู่ว่าเล่นแบบมือถือกับคอมถ้าเล่นคอมก็ต้องดูที่มือถือตัวเองนิดนึงนะครับว่ามือถือตัวเองเนี่ยมันไหวไหมถ้ามันไม่ไหวมันก็ไม่ได้นะครับโอเคแต่ตอนนี้เราสามารถฟอร์มเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ได้แล้วก็สามารถฟอร์มเป็นรัฐบาลสยามได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟอร์มกันดูว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เนี่ย ผมว่าเราบุกรัวๆเลยดีกว่าไม่ต้องทำอะไรละไปประกาศสงครามครับ ลุยแบบยาวๆเลยแล้วกันเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันสู้ผมไม่ได้หรือเปล่า เฮ้ยกองทัพเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยกองทัพเยอะกองทัพเยอะทำไปเล่นไป แต่ไม่รู้อะถ้าเรายิ่งขยายได้ตอนตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยผมบอกเลยไวนะเพราะว่าผมปรับบอทยาก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอเคแล้วก็ผนวกมาอีกครับโอ้โหเงินไม่มี เงินไม่มีเลยยิ่งผนวกเงินยิ่งไม่มีดูดิเงินติดลบแบบติดลบมากเลยไม่รู้จะทำยังไง งั้นยึดมาก่อนไหมอะแล้วค่อยผนวกดูไงเงินติดลบ แต่ต้องลดทหารตัวเองลงมาหน่อยนะเนี่ย ตายละ เงินไม่มีครับ อ่ะไล่ยึดกันต่อครับอันนี้เป็นพันธมิตรกับโอเค เราประกาศสงครามไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ทหารเรายังตึงอยู่ครับ โอเคหุ้ย21เลยเหรอ เฮ้ยแต่ทหารผมตึงกว่า โอเค โอ้ตียากมากใช้เวลานานมากในการตีเฮ้ยแต่ได้ละโอเค ยึดไปเลยครับตรงนี้ เฮ้ยผมขยายดินแดนไวมากแล้วก็ยิ่งแบบ โคตรจะไวแบบไวสุดๆ อ่ะอันนี้พักการรบอยู่นะครับไม่เป็นไรอังวะมีกองทัพอยู่เท่าไหร่ นิดเดียวเองผมเปิดใส่อังวะเลยแล้วกัน เฮ้ยจะโดนลุมทั้งสองประเทศแบบไม่ไหวไม่ไหวอังวะไม่ไหวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ล้านนาล้านนานี่เราตีได้เลยไหมล้านนาอ๋อมีพระไอจบสงครามอยู่โอเคทางนี้เราไม่ได้เลยครับเดี๋ยวเราลงใต้กันบ้างดีกว่า ลงใต้ก็จะมีจังหวัดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มีพันธมิตรไหมพันธมิตรเป็นเขมรเหรอ เฮ้ยได้อยู่งั้นประกาศสงครามเลยแล้วกันครับไปยึดเลย ไอ้ตรงเขมรนั่นเราปล่อยไปเลยครับเพราะว่าเขมรมันไงมันก็ต้องมาตีผมอยู่เห็นไหมมันต้องมาตีผมอยู่แล้ว โอเคเอาดินแดนมาครับด้านล่าง จริงๆนี่ผมบอกเลยมันน่าเอาเขมรเป็นลูกน้องมากเลยเนี่ย ต่อไปครับ ประเทศอะไรไม่รู้อุ้ยมีมาเลเซียเป็นพันธมิตรว่ะเดี๋ยวขอดูมาเลเซียกองทัพเยอะปะ มาเลเซียมีกองทัพอยู่12ผมมีกองทัพอยู่20อันนี้มีกองทัพอยู่8รวมกันก็เยอะอยู่นะอ่ะตีแม่งเลยแล้วกันลองดู
นี่บ้าหรือเปล่า
ไม่เสียหายอะไรแต่เราต้องกำจัดไอ้กองทัพนี้ออกไปให้ได้ก่อนอย่าให้มันรวมตัวกันครับ
ฮะ
โอเค โอเคถ้ามันแยกกันมาแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าสบายครับ โอเค จบสงครามครับ เฮ้ยผมขยายเยอะเกินนะเนี่ยความขยายนี่60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะแต่รู้สึกเหมือนจะได้ดินแดนแบบ เหมือนภาคใต้มาแบบเยอะขึ้นแล้วนะเดี๋ยวระหว่างนี้นี่ขอพัฒนาประเทศก่อนเงินไม่มีเลยครับเงินแบบหายหวบเลยเดี๋ยวเราพัฒนากันครับ
One eternity later.
คือตอนนี้ผมกำลังนั่งพัฒนากองทัพอยู่เว้ยแล้วผมไปดูว่าไดเวียดแม่งไม่มีกองทัพเลยเว้ยกองทัพแม่งหายหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตประกาศสงครามแล้วก็ยึดทั้งหมดเลยแล้วกัน
แม่มันช่างหอมฉุย
เฮ้ยของผมของผมของผม ขอเลยแล้วกัน ฟรีๆครับของฟรี คือแบบมันแบบหาเงินยากมากอะช่วงต้นเกมอะมันแบบโอ้โหแล้วคือแบบผมไปนั่งสร้างภาษีมาแม่งบวกเงินอย่างน้อยอะเงินแทบไม่มีเลยอะ แต่ตบมันไปก่อนครับไดเวียดก่อนที่มันจะยิ่งใหญ่ไปมากกว่านี้โอ้โหกูถ่านกูเลยไปไหนวะเนี่ย โอเค อันนี้ได้หมดเลยปะเนี่ยได้หมดเลยปะ ปั๊บไม่หมดว่ะ ไม่หมดเหรอไม่หมดผมเอามาเป็นลูกน้องดีป่าวะ ผมว่าเอามาเป็นลูกน้องแล้วลดกำลังทหารตัวเองออกก็น่าจะ work นะ งั้นผมเอาเป็นผมไม่เอาแล้วกันผมเอาออกเดี๋ยวเอาออกก่อน แล้วก็ผมจะเอาเป็นพันธมิตรลูกน้องดีกว่านะครับนี่ไป โอเค ให้มันมาช่วยรบในสงครามครั้งต่อไปเรื่อยๆครับจะได้ไม่เสียเงินด้วยเงินผมไม่มีผมอยากลดทหารเหลือสัก20พระราชวังเราวิจัยสำเร็จแล้วพระราชวังเหรอมีกฎหมายอันนึงที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่ครับคือกฎหมายนโยบายการศึกษานะครับสามารถเปลี่ยนเป็นแบบการศึกษาดิจิทัล เหรอแล้วแบบเรียกรวมอ่ะไป วิจัยได้เลยปะอ๋ออันนี้ดิโรงเรียนคริสตจักรมันต้องเป็นอันนี้ นี่ โอเคเปลี่ยนไปเลย เงินก็เท่าเดิมครับไม่ได้บวกไม่ได้ลดเดี๋ยวต้องรอไดเวียดมันสร้างกองทัพด้วยกองทัพแค่น้อยเกินอย่างนี้นี่มันทำอะไรไม่ได้เนี่ย เฮ้ยอันนี้ใครอะ โอ้ด้านล่างเหรอเฮ้ยมีปัญหาไปประกาศเลยผมมีตั้ง40,000ผมจะกลัวอะไรวะ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วผมอะ เฮ้ยแต่แม่งรวมกองทัพกันเยอะเนี่ยเฮ้ยแต่เราตีแยกได้อยู่มันไม่รวมมันแยกกองทัพกัน เดี๋ยว เหลือเมืองหลวงตบครับ เฮ้ยผมเรียกไดเวียดมาแต่ไดเวียดไม่มาช่วยผมวะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มาช่วย ต่อไปก็คือกัมพูชาแล้วกันตอนนี้โอ้โหเราคือทหารมันเยอะเกินนะครับขยายแบบรัวๆได้เลย แต่เงินไม่มีนะฮะ ปรับความสัมพันธ์ทีนี้ประกาศสงครามนี่ครับเรียกไดเอ้ยอันนี้มีล้านนามาช่วยโอ้ไม่ต้องสนใจครับทหารผมมันเยอะ ต้องรีบตบครับไม่เห็นมาออกมาแล้วเริ่มมาแล้วโอเคนึกว่าจะไม่มาซะอีกนะเนี่ย ตาย โอเค กัมพูชาทั้งหมดผมขอเลยละกันนะครับคุณหายสาบสูญไปแล้วดินแดนคุณอะ เฮ้ยตอนนี้ผมสามารถฟอร์มเป็นอะไรได้แล้วเนี่ยยังฟอร์มเป็นสยามไม่ได้นะครับสยามนี่ต้องการตรงนี้แล้วก็ด้านล่างแล้วก็ด้านบนเกือบทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไอ้ด้านบนตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปตีที่หลังครับอ่ะเดี๋ยวเรียกรวมไอ้เล็กๆพวกนี้ก่อน อ่ะเงินก็พอจะมีครับก็พยายามสร้างเขตเพิ่มขึ้นไปเงินบวกมาเป็น6 บาทละแต่ยังน้อยเกินอ่ะเราไม่ต้องการมีพันธมิตรครับอีกอย่างหมิงก็แตกไปแล้วด้วยตอนแรกนี่คิดว่าแบบอาจจะได้ใส่เดี่ยวกับหมิงแต่ที่ไหนได้หมิงมันตายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องสนใจละ
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
เฮ้ยมีเบี้ย 80,000แล้วว่ะไดเวียดผม แต่ทหารยังน้อยมากนะ80,000นี่ยังถือว่าโคตรแพ้โคตรโป้โคตรแม่น้อย โอเคต่อไปอะไรดีมึงเลยแล้วกัน ไปครับประกาศสงคราม โอ้เดี๋ยวประกาศสงคราม โอเค รีบรวมครับจะได้แบบเราจะได้สร้างฐานมหาอำนาจเราได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอินเดียมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราต้องยิ่งใหญ่ก่อนอินเดียครับ เดี๋ยวตรงนี้รวมแล้วเหลือแค่ภาคเหนือครับภาคเหนือเดี๋ยวเรารวมได้น่าจะสบายละ ผมไม่รู้อ่ะแต่ละคนนี่คือแม่งยิ่งใหญ่มากดูกองทัพอันนี้ดิกองทัพอันนี้มี96ใช่ไหมกองทัพอันนี้มี30อ่ะมีเยอะกว่าผมอีกอ่ะ แล้วคือแบบไอ้ต้นเกมแบบนี้มันสร้างทหารเยอะไม่ได้อยู่แล้วครับ มีทหารเยอะไม่ได้ต่อไปล้านนาแล้วกันโอ้ยังพักรบกันอยู่ใช่ไหม งั้นผมเรียกนี่มาช่วย โอเคเดี๋ยวนะ ไปครับไล่ประกาศสงครามกับชาวบ้านไปเรื่อยๆเฮ้ยผมไม่มีค่ายนี่แล้วว่ะเดี๋ยวลดความเหยียดหยามไปก่อนแล้วกันงั้น ใช้ค่ายนี่เยอะเกินค่ายนี่หมดแล้วอ่ะ32ละไปประกาศสงครามครับเรียกไดนามมาช่วยด้วย ต้องใช้10เหรอ เรียกไดนามมาครับ เฮ้ยลืมใส่นายพล มันก็ไม่มีนายพลอ่ะใส่ไป โอเค เฮ้ยอันนี้คือบอทยากแล้วใช่ไหมเนี่ย คือไม่หรอกเริ่มต้นคือผมสร้างทหารเยอะด้วยแหละเพราะผมสร้างทหารเยอะมันตีผมไม่ได้ไง พอมันตีผมไม่ได้ผมก็ยิ่งใหญ่ก่อนอ่ะก็สบายกว่าเนี่ย16,000แล้วอ่ะลูกน้องผมอ่ะแล้วผมอีก40,000มันจะสู้ยังไงวะ เดี๋ยวนี้รอหมดพักรบครับ79อ่ะเดี๋ยวเตรียมกองทัพไปเลยแล้วกันเตรียมไปไล่ตีมันเฮ้ยเงินบวกมา7เหรียญแล้วว่ะ โอเคแต่ก็7เหรียญนี่ถือว่าน้อยมากนะสร้างกองทัพนี่ก็โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวปรับความสัมพันธ์ก่อนความสัมพันธ์โคตรแย่เลย จริงไม่ต้องปรับก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องตีมันอยู่แล้วผมต้องฟอร์มเป็นประเทศไทยใช่ไหมล่ะผมก็ไม่รู้จะไปไอ้นี่มันทำไมนั่นก็ไม่ต้องปรับหรอกปล่อยไว้แล้วกัน อ่ะถอนไปเลยแล้วกันครับ ตอนนี้ไทยเป็นอันดับที่4ว่ะเฮ้ยอันดับ4เฉยเลยผม กังหันลมเราวิจัยสำเร็จแล้วแต่เรายังไม่ได้สร้างอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูก่อนว่ากังหันลมมันได้อะไรอ่ะนะแต่ค่อยสร้างแล้วกัน เพราะตอนนี้ยังไม่มีประเทศอะไรที่เราต้องกลัวนะครับ ประเทศหลักๆในอินเดียก็ยังแตกอยู่ส่วนตรงจีนนี่ก็ยังรวมกันเป็นหนึ่งไม่ได้ญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องคิดครับโชซอนนี่กองทัพอยู่ที่ อุ้ยกองทัพเยอะกว่าผมอีก 29,000 กองทัพผมแค่เท่าไหร่ 26,000 อุ้ยโชซอนเยอะกว่าผมอีกอ่ะ แต่ผมจะประกาศสงครามกับไอ้นี่ฮะ เดี๋ยว save ก่อน save ก่อน ประกาศสงครามกับไอ้เวนนี่ งั้นลดความสัมพันธ์แทนแล้วกัน เก็บแต้มไว้ครับ เฮ้ย 16,000 แล้วนะมันจะมีแบบกบฏอะไรอย่างงี้ป่ะวะแต่ผมลืมปรับให้นี่ว่ะ ให้มันจ่ายทหารให้ผมสูงๆหน่อยแล้วก็ยังไม่ได้จ้างที่ปรึกษา เราตายห่าหมดแล้ว ใส่ไปก่อนครับ ให้มันบวกเงินบวกอะไรทองขึ้นมาหน่อย ใกล้จะ30ละ30สักทีดิไปประกาศสงครามครับ เรียกมาช่วยด้วย เดี๋ยวใส่ในพลครับ โอเค เดี๋ยวด้านล่าง คือเรายึดพื้นที่ไวกว่าอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว กองทัพเยอะกว่าฝั่งพันธมิตรมันจะมา เฮ้ยเอาเรียบร้อยได้ก่อนครับ เฮ้ยเดี๋ยวผม102แล้วนะ เฮ้ยเริ่มตึงละเริ่มตึงละ
เด็กๆไปน้อง
อ่ะเราฟอร์มอะไรได้แล้วไหมตอนนี้ โอ้ยขาดอีกนิดเดียวนี่ขาดอยู่แถบด้านบนตรงนี้นะครับงั้นเราก็จะฟอร์มได้ละ เดี๋ยวขอฟอร์มได้เลยแล้วกันแล้วค่อยตัด part นะครับ เฮ้ยจริงๆมันก็จะ100 ปีพอดีเนี่ย เดี๋ยวฟอร์มได้เลยแล้วค่อยตัด part ระหว่างนี้นี่เดี๋ยว อันนี้ก็ตีได้เลยนี่ใช่ปะ งั้นก็ตีไปเลยครับเพราะว่าเราต้องการดินแดน แล้วจะเอาใครมาเป็นลูกน้องต่อดีวะ มันต้องหาคนมาเป็นลูกน้องต่อจากไดนามครับเพราะว่าเราต้องตีไดนาม โอเค เดี๋ยวขอลดไอ้ค่านี้ก่อนแล้วกันครับยิบเฮ้ยโดนว่ะอุ้ยโดน ลุมหายแล้วจิ๊บหาย นี่บอกเลยใครบอกไม่ตึงแม่งเอ้ยลุมผมแล้ว เดี๋ยวจะตบไปทีละทับโอเค โอเคได้อยู่ แต่ด้านล่างเราไปตบไม่ได้นะด้านล่างเราสู้ไม่ได้เลยด้านล่าง ทำยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวอย่ารวมกองทัพ มาตีมาตีมาตีเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ เออได้อยู่ไล่ได้อยู่ไล่ออกไปได้อยู่ แต่ manpower ไม่มีอ่ะ อุ้ยเอ้ยขอสงบศึกได้ไหม ขอสงบศึกได้ไหม กูจะตายแล้ว ไอ้เชี่ยไดนามไปไหนวะ กองทัพไม่เหลือเดี๋ยวต้องกู้เงินแล้วครับ ต้องยอมเป็นหนี้แล้วเงิน เก็บเงินขั้นสูงสุดแล้วก็กู้เงินมาครับ กู้มาโอเค แล้วก็จ้างทหารรับจ้างทหารรับจ้างมีเงินอยู่500อ่ะจ้างแบบไหนได้บ้าง กูจ้างไม่ได้เลยเหรอ500จ้างได้ถูกมาก ทำไงวะเนี่ย ถูกเกินเดี๋ยวนะ เอาไงดีวะทหารรับจ้าง 6,000 มีอยู่425ผม จ้างมาก่อนแล้วกัน 6,000 เป็นเท่าไหร่เป็น เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวรวมกองทัพก่อน รวมจะแตกอะเนี่ย 13,000 โอเค ห้าวตีนเกิน เดี๋ยว ต้องรวมกองทัพกับไดนามครับ โหมันเยอะเกินอะผมโดนลุมอะไม่ไหว จะตาย เดี๋ยวต้องรอ manpower เพิ่มขึ้นก่อนระหว่างนี้ต้องไล่ตีเอาอาณาเขตคืนครับ 15,000 ละ 15,000 แต่ไม่ไหวอยู่ดี 15,000 น้อยเกิน โอ้ยมันตีเมืองผมเอ้ยพอสู้ได้อยู่ เอ้ยแพ้
ไอ้สัส
เย้กลับมาเท่าเดิม โคตรแย่ โอ้ดูดิ เสียหมดเลยแต่อันนี้ยังเป็นลูกน้องผมอยู่ปะ อ๋อยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่โอเค ยังพอกลับมาขยายได้อยู่โอ้โหดูดิแค่อำนาจนี่ขึ้นมา100 เดียวเองอะแม่งตีผมเลย แม่งให้เกือบจะได้ฟอร์มแล้ว โอเคครับเดี๋ยว จริงๆเดี๋ยวมันยังไม่ครบปีเดี๋ยวเล่นต่อไปเรื่อยก่อนยังไม่ครบปีครับเดี๋ยวตัด part ก่อนแล้วกัน ไม่ไหวเสียนะนิคมหมดเลยแถมเงินก็ติดลบเพราะว่าทหารมันเยอะเกินเราต้องไปไล่ตีคืนครับไปประกาศสงคราม ประกาศไม่ได้อีกเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อเพิ่งหมดการพักรบไม่เอาถูกปฏิเสธเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวผมตีไม่ได้เพราะอะไรวะ ผมประกาศสงครามไม่ได้ว่ะเพราะอะไรวะ ก็อันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ประกาศไม่ได้เป็นเพราะอะไรเนาะค่าใช้จ่ายอันนี้เราก็มีนะแต่เงินติดลบอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ต่อเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยเราต้องแบบไล่ หาประกาศสงครามกับใครก็ได้สักคนหนึ่งนะครับ อ่ะ ประกาศไม่ได้อ่ะเหมือนแบบเดี๋ยวบอกว่าเรามาเป็นลูกน้องใครอ่ะ ไม่มีนี่เราไม่ได้เป็นลูกน้องใครนี่ แล้วทำไมผมประกาศสงครามไม่ได้วะผมไม่เข้าใจ โอ้แต่เสียดินแดนไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยมีคนมาโดเนททองให้ขอบคุณมากครับโอ้โห เงินไม่มีเงินหมด ไม่รู้จะบริหารเงินยังไง โอเคอันนี้ประกาศได้นะครับต้องเอาดินแดนคืนก่อนดินแดนที่เคยเสียไป โอเคเฮ้ยมีประท้วงอีกแล้ว อย่าเพิ่งประท้วง โอเค71เฮ้ยกบฏไอ้เหี้ยกบฏมันยึดบ้านผมไปหมดแล้ว เฮ้ยแล้วทำไมไม่จบวะเฮ้ยกบฏมันจะยึดบ้านแล้วเดี๋ยว โอ้ยชีวิตกูบัดซบจัดเลย แล้วผมไม่มีทหารไปตีกับกบฏตีสู้ชนะไหมเนี่ยโอ้ยชนะอยู่ โอเค90เดี๋ยว เอาดินแดนคืนครับ โอ้จัดบ้าตาย ต้องมาไล่แบบตีดินแดนคืนใหม่หมดเลยอ่ะนี่ใครบอกว่าเกมมันง่ายเกินไปผมบอกเลยครับมันไม่มีหรอกครับคำว่าง่ายนะ ประกาศคู่ต่อสู้ไปก่อนครับบูไนไปอีกคนนึงแล้วกันแล้วก็เมื่อกี้นี้ผมโดนใครเปิดนะ สิงคโปร์หรือเปล่า โอ้โหเงินไม่มีอ่ะ แต่มันเคยเป็นของเราอยู่แล้วนี่เราแค่ไปตีคืนได้ครับเราไม่ต้องไอ้นี่ต่อไปคืออันนี้ละกันพันธมิตรโอเคไม่มีงั้นประกาศสงครามครับ อ๋อค่าความสัมพันธ์ต้องต่ำกว่า30อ่ะลดไปครับ ไปครับเราต้องเอาดินแดนคืนครับดินแดนที่เคยเป็นของเราตอนนี้เราไม่ต้องอย่างน้อยเรายังดีครับไม่ต้องไปแบบไล่เคมใหม่ที่เราเคยเสียไปอ่ะ อีกอย่างเขาพระวิหารนี่ผมคนสร้างนะเว้ยทำไมผมไม่ได้วะผมต้องเป็นคนได้นะเว้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยจะแพ้ไหมเนี่ย เฮ้ยกบฏไอ้ โอ้ยไม่ไหว กบฏเดี๋ยวจบสงครามก่อนสันติภาพก่อนโอ้โห เฮ้ยผมจะแพ้กบฏอ้ากูจะตาย เชี่ยทหารเหลือแค่นี้ไม่ได้เนี่ยทหารเหลือแค่นี้นี่คือแบบโดนลุมตีแน่นอน อุ้ยเงินสมัครรับทหารก็ไม่มีที่หายแล้ว เฮ้ยมีคนโดเนททองมาให้15 บาท มันมาโดเนทหรือมันมาขอวะ ทำไงวะเนี่ย ทหารไม่มี ยังมีไดนามอยู่ครับเราสามารถประกาศสงครามแล้วให้ไดนามยึดได้แต่ผมเรียกไดนามมาตีกับกบฏไม่ได้ว่ะเฮ้ย ทำไงวะเนี่ยเงินไม่มีจ้างกบฏด้วย ดูดิเงินติดลบอ่ะ คงต้องรอครับรอไปสักพักหนึ่งก่อนโอ้ทำไม EP แรกผมแทบจะบ้าตายวะเนี่ย โอ้โห เอ้ยชนะอยู่ โอเคต้องพัฒนากองทัพกันยาวๆเลยครับอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอตัด part ก่อนละกันนะครับก็ขอสัก400ไลค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวมะรืนนี้ลงให้ต่อเลยนะครับถ้าถึงนะครับโอเคอย่างน้อยเรายังมีไดนามที่ยังเป็นพันธมิตรเรายังคอยสู้ได้อยู่ในอนาคตนะครับเพราะว่าเขายังไม่มีระบบที่แบบว่าพวกเมืองขึ้นมันจะก่อกบฏนะมันก็ยังโอเคอยู่ประท้วงอย่างเงี้ย โอ้อะโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม